ที่บอกดอก
ฮะ
งวดนี้มีความมั่นใจเท่าไหร่พ่ออันสองตัวเด้เอาเท่าไหร่
สองตัวกับตัวละพัน
ตัวละพัน
ข้างบนเด้อทบทุนเลย
งวดนี้
เจ๊ขันขึ้นขันมีมีเจ็ดแถวสอง
งวดนี้นะหึ
เจ็ดเนี่ยเจ็ดแถวงวดเนี่ย
มีเกียรติ
มักอีหลีมักเจ็ดเนี่ยสอง
มักนี่แม่นบ่
มักคัก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
รับร้อยเอ็ดหรือว่าพ่อเทียมเนาะ
ร้อยเอ็ดครับ ครับ
งวดที่แล้วผิดอยังละแต้มบนล่าง
ครับแต้มหนึ่งครับ
โอ้เสียดายนะพ่อเนาะ
นั่นเสียดายอยู่
บนผิดแต้มหนึ่งล่างผิดแต้มหนึ่ง
ที่แต้มหนึ่งบนกระติบแผ่นหนึ่งแต้มหนึ่ง
อืม
ให้ให้สี่สองออกห้าสอง
แมนอยู่
ให้
มันสี่สองเด้
สาม
ให้
หาหนึ่ง
เออให้หาหนึ่งให้หา
ให้หาหนึ่ง
หนึ่งหา
หนึ่งออกหาสอง
เออ
แต้มเดียวเนาะ
อันนั้นให้สามสองออกสองสองจ้อย
หนึ่งสองกำ
เอาตรงๆเด้อพองวันนี้
ผิดอันละแต้มเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอาตรงๆนะพ่อนะ
เอาแต้ม
งวดนี้ว่าผ่านเนาะพ่อเนาะ
บ่ผ่านว่างวนนี่
ฮะคำนวณดีว่าพ่อ
บ่ผ่านงวนนี่มักอีหลีนี่ตัวนี้
คำนวณมาอย่างดีแล้ว
เออแมนอยู่
คำนวณ ปินเอาปินอีกว่าพ่อคำนวณไปนั่น
คำนวณเลยเด้นี่เลขตัวนี้
อืม
คำนวณมาแล้ว เขียนมาแล้วบ่
เดี๋ยวให้ผมเขียนไว้กันนะพ่อ
อย่าเฝ้าพ่ออย่าเฝ้า
มันหลุดมันนั่นมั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 นเข่ามันเข่าแบบใด
พ่อเทียม ลับร้อยเอ็ดผู้นี้อยู่บ่ครับ
บนเป็นบนลางเป็นลางเลยบ่
บนไปล่างล่างวันนั้นแค่กลับกันนะ
โอ้เทียกับกลับกัน
เออ
หางเทียบบนกับมาออกลาง
ออกล่าง
พ่อพ่อ
ลางกับออกบน
ล่างก็ออกบน
นี่พ่อขอไปลองนะครับ
ยืมยืมไปเขียนเนี่ย
อืม
เออ
อืมเดี๋ยวเขียนไหมมันเขียนบ่งามเอาอันเขียนงามๆบ่นี่
เอาเว้าสู่ FC ฟังเนี่ย พ่อ
ฮะ
เว้าที่ไปที่มาของเลขเนี่ยมันเป็นหยังมันคือแต้มเดียวหนึ่งเว้าสู่ FC ฟังเนี่ย
เอาก็เว้าซะมันแบบเขาล็อกเอาอะนะมันบ่คิดว่าจะไปจังซั่นนะแม่นบ่ล่ะ
เจอเหล็กล็อกตัวนี่
มันเลขล็อก
อืม
เขาล็อกเลยบ่
เลขเลขพอเห็นเองบ่ต่อ
แต่เขาไปล็อก
เขาล็อกเองอะนะ
ล็อกเองนี่แหละ
อ๋อ
แต่มันนี่เขาอยู่กับเขา
ว่า
นี่ละเลขล็อกรับร้อยเอ็ด
อืม
เลขล็อกลับร้อยเอ็ดโอ้นี่บ่สายยานี่บ่
เฮ็ดเองลอกเองสันตัวนี่บุญพ่อเฮ็ด
เลขล็อกลับร้อยเอ็ด
แมน
เองลอกเองลอกเองบอก
แมนแมน
เอ้า
ว่างวดนี้คัด
วันนี้ได้บัดนี้
คัดกรองออกมาอย่างคักแล้ว
เดี๋ยวคนนั่นอยู่อีบอดอก
ฮะ
งวดนี้มีความมั่นใจเท่าไหร่พ่ออันสองตัวเด้เอาเท่าไหร่
สองตัวกับตัวละพัน
ตัวละพัน
ข้างบนเด้อ
จังเลยงวดนี้เอาไปทบทุนนะพ่อเนาะ
ทบทุนเลย
งวดนี้ ทบต้นทบดอก
ทบทบดอก
จัดไปพี่น้อง เดี๋ยวผมกำลังกำลังคัดพี่น้องกำลังคัดอยู่
แต่ว่าพ่อนี่เวลาเราเฮ็ดเลขนี่มันมั่นใจสูงเนาะ
อืม
แบบเว้าชัดเจนนะ
มันมันว่าเกินสามงวด
ฮะ
ฮะ
สูงสุด
มันเป็นยังไงบอก
สามงวดสูงสุดนี่
รุดบ่พ่อ
ตรงเป๊ะเลย
หืม
รุดบ่พ่อ
ฮะ
ถ้ารุดนี่บ่เกินสามงวดบ่ให้จะได้
ว่าเกินสามงวด ตรงเลยเป๊ะเลยว่าต่อ
โอ้
แต่ว่างวดนี้นี่มีฝันมีหยังเขามาแจมบ่หรือว่ามีแต่งแต่ง
ก็ฝันอยู่เนี่ยเมื่อคืนฝันมาคือจังคนเลขมาบอกเลขสี่เจ็ดเลยล่ะ
ฝันว่าจังได
อืม
ฮะ
บอกว่าสี่เจ็ดเลยนะฝันเมื่อคืนก็คนนางมาบอกนี่เมื่อคืน
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ผู้ชายเดียวเมื่อคืน
งวดนั้นงวดนั้นก็เล่าฝันดิเขาเลขฝันกับเลขสูตรชนกันยังสี่
ชนกันเลยนะ
เลยมั่นใจ
เออไม่มั่นใจ
วันนี้ฝัน
งวดนี้มันส้นบ่พ่อ
วันนี้ฝันแล้ววันนี้ได้เลขเจ็ดสี
โอ้งวดนี้มีเจ็ดสี่
เลขฝันบ่พ่อนี่
เลขฝันบอกว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันอยู่ฝันนี่คือคือคนมาบอกผู้ชาย
ค่ะ
นางมาเป็นล่างๆหลัก
ค่ะพ่อ
เขาบ่เว้าดิ
ค่ะ
ยกไปมือให้เบิ่ง
อืม
จะได้บัน
เลขสี่เจ็ด
เขายกมือจังใดกอบ
สี่เจ็ด
ยกมือสี่เจ็ดเด้อพะนะว่า
โอ
ก็ย่างหายไปเล้ยเมื่อคืนเนี่ย
ยกมือสี่เจ็ดแล้วก็ย่างหายไปเลย
ย่างหายไปเลย
อ่ะมันผีของคนเนาะบาน
เออแต่มาเลขพอเนี่ยมันเลขเจ็ดสี่
โอ้กลับกัน
กลับกัน
แสดงว่าเพื่อนอาจจะว่าเจ้าลืมกลับแล้วมาบอกกลับบอก
เออนั่นแหละแบบนั่นล่ะ
อันนี้ฟันนี่พ่อคิดว่าเป็นผีหรือเป็นคนนี่
คันเขาคิดเนาะ
อ่า
ก็น่าเป็นคนเขาก็คิดว่าเด็กลงรถแน่คือขึ้นแน่อะไรบางสิ่งเขาเลยคิดเอา
อืม แต่ว่าพ่อนี่เฮ็ดเลขสูตรเนาะให้เนาะ
งวดนี้เป็นตาขึ้นแต้มลงแต้มมาพ่อ
นี่สูอีหลี ฮะ
งวดนี้เป็นตาขึ้นแต้มลงแต้มอีกบ่
แต่ขันขึ้นขันมีมีเจ็ดแท้หรอ
งวดนี้นะ
เจ็ดเนี่ยเจ็ดแท้งวดเนี่ย
มีเกียรติแท้
เจ็ดแท้
ถ้าวิ่งก็ให้วิ่งเก็ตบ่พ่อ
วิ่งเจ็ด
อ๋อ
ตัวเดียว
ครับ
มักอีหลีมักเก็ตเนี่ยหรอ
มักนี่แม่นบ่
มักคัก
มักเจ็ดตัวร่องนี่พ่อมีตัวร่องมักหยังเอา
หนึ่งแปดบอกซะ
ฮะ
หนึ่งแปดสิบแปด
มักสิบแปด
สิบแปดเด็กล็อกเด็กล็อกข้างบน
อ๋อครับครับ
อันนี้คือบนแมนบอ
นี่คือบน
ล่างนี่บัดนี้
ล่างล็อก จะมามักดอก พอบ่มักดอก เด็กคูเด็กเบาน่ะ
มันเป็นเลขเป่าบ่ปู
เด็กเบาเบิด
อืม
มันมันสีนะมันมีสองสองป่ะ
อืม
จะมักมักนี่มักแปดแปดตัวเดียว
ล่างเนี่ย
ล่างเนี่ย
อ๋อมักแปดแปดตัวเดียว
นั่นละ
แต่ว่าทีแน่ๆคือว่าล็อกกับฝันนี่เข้ากันแล้ว
เข้ากันแล้วเรียกข้างบนนะอย่างข้างล่างว่าเขา
ปกติแล้วฝันฝันกับฝันกับล็อกนี่เข้ากันนี่สิเป้งเลยแมนบ่
เพ่งเลยว่าต่อ
คือมั่นใจล้าน
มาที่เก็ตนี่
เจ็ดสี่สี่เจ็ดสามตัวเดี๋ยวบัดนี้
ทำตัวก็หาตัวหนา
ห้าเจ็ดสี่
หาเจ็ดสี่หาขี้เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดสี่
เขาลองเอาตัวตัวกลับกันนะ
กลับกัน หมุนเอา
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนี่ยอย่าลืมไปกลับ
หมุนเอา อย่าลืมกลับ
อืม
พ่อประกาศให้ทั่วโลกฉันได้ยินนะพ่อตัวตัวใดพ่อสามตัวประกาศแห้งๆพ่อ
เอาตัวบนบ่
ครับ
ห้าเจ็ดสี่เด้อข้างบนเด้อ
โอ
ตัวละสอง้พันเลย
ได้ยินทั่วโลกแล้วครับพี่น้อง
ประกาศประกาศ
สองตัวแล้วพ่อ
สองตัวเจ็ดสี่นี่ข้างล่างนี่แปดแปด
ล่าง
เบิ้ลนะบ่
เบิ้ลเลย
โอ
แต่ข้าง้แต่ร้องเนี่ยสิบแปดข้างข้างบนเด้อ
โอ้มีร้องอีกล่างพ่อให้ตัวเดียวแล้วบ่
ให้ตัวเดียว
แปดแปด
มักตัวเดียวเท่านั้น
แปดแปด
แปดแปด
เอาพี่น้อง
เอาพิมพ์
พิมพ์พิมพ์
พิมพ์สวย ๆ เอามาโชว์ให้ FC ดู
รอลงพิมพ์
มายังมายัง
ฮะ
มายัง
เอา
เอามา
พิมพ์แล้วหรอบ่
ลงพิมพ์มาแล้วลงพิมพ์
ลงพิมพ์มาแล้วครับ ลง
มา
มาแล้ว
พิมพ์มาแล้ว
แล้วเอาถือกบ่ถือกบ่
เอา
เป็นจังไดพ่อเบิ้งเบิ้งพ่อ
เอายกยกยก
เอาลงพิมพ์มาแล้ว ลงพิมพ์มาแล้ว ลงพิมพ์มาแล้ว
มาแล้วนะคะ
ถือว่าพ่อ
บ่
ที่รับ
เนาะ
ถือบ่
มันคือว่าเขียนว่าบนล่างนี่
โอ้บ่ล่อแน่
หืม
ตัวใดครับพ่อ
บ่ล่อให้แน่
แปดแปดอย่างเงี้ย
เขียนบนล่างให้แน่แล้ววัน
อ่า
ตัวนี้เป็นตัวใดครับพ่อ
ล่างนี่
โอ้ล่างอย่างเดียว
ลังแปดแปด
อืมล่างอย่างเดียว
ล่างแปดแปดเม็ดเดียว
น้องนั้นบ่นเบิดบ่พ่อ
มันบนเบิดมักตัวเดียวข้างล่างแปดแปด
อ๋
มักตัว ไรพ่อ
ล่างแปดแปดเม็ดเดียว
แปดแปด
โอ้แปดแปด
เอาลูกศรสี่ไว้เด้อพ่อ
บนตัว
อันนั้นละ
เด้อ
ใดบน
บนนี่ดิ
มาเท่นี่พ่อ
เอาโซ่
เบิ่งอยู่บ่
โซ่แล้วพ่อ
เอา
พ่อเอาลงต่ำหน่อยหนึ่งมันบังหนาครับ
เอาลงอันมันบังหนาเออ
ห้าเจ็ดสี่
เอ
โ
เออสีแม่
อ
ห
ค่อยเห็น
ห้าเจ็ดสี่ข้างบนเด้อ
ครับ
ตัวละสองพันเลย
อืม
สองตัวกับตัวละพันเจ็ดสี่
งวดวันที่
สิบหก
สิบหก
ธันวาหกแปด
รับร้อยเอ็ดนะครับ มั่นใจยังคักยังแห้งพี่น้องห้าเจ็ดสี่
พ่อ
ฟันตัวละสองพันคูณสองพันเลย
เป้าในพ่อหันมาทางนี้แน่ตัวใดก็
เลขล็อก
ตัวใดก็จ้า
ข้างบนบ่
ค่ะ
ห้าเจ็ดสี่
หาเจ็ดสี่
ล็อกตัวอันสองตัวกับเจ็ดสี่
ค่ะ
นะครับสองตัวเอากลับกันนะสี่
ครับ
ค่ะ
สี่เจ็ด
ค่ะ
อืม
วันนี้ล่าง
ล้างแปดแปดบอกเลย
มัน มันใจอยู่บ่พ่อ
มันใจอยู่
เอาเท่าใดพ่อ
เอาหาคุณหาซะหาร้อยดิ
โอ้หาคูณหาตัวใดว่าสองพันคูณสองพันนั่น
ข้างบนเด้
อืม
สามตัวบนนี่สองพันคูณสองพัน
แมนอยู่
อันหนึ่งแปดมาจากไหนพ่อ
หนึ่งแปดเรียกร้องครับ
ครับ โอ้ตัวกัน
ลูกกัน
กันบนหรือกันล่างครับ
กันบนครับ
กันบนเอาพี่น้อง สรุปแล้วล่างเม็ดเดียวแปดแปด
ขีดเส้นใต้
แปดแปดข้างล่างตัวเดียวได้เรียกได้เรียกครูเลขเป่าบ่มักสีได้มักมัก
ค่ะ
ครับ
แปดแปดกันมากกันนะ
ครับผม
อ่ะโอเคครับ
ถามมากันจะมาแปดแปดครับ
แม่นแม่นกันมามาแปดแปด
โอเคเอาได้แล้ว
โอเคครับผม
ค่
ครับพี่น้อง
โอเคค
ะ
อ่ะสรุปนะครับ
รับพอเอาลง
พ่อ
พอเอาลงนะครับ
เอาแบบชัดเจนเด้อพ่อเด้อ
พอลง
สรุปแล้วตัวเลขแนวทางของคุณพ่อนะครับ พ่อที่สองโตเจ็ดสี่
ก็กลับเอานะครับ
โตกัน
เด้อเลข
โตกันนะพ่อกันตัวไหน
ตัวกันสิบแปดครับ
กันหนึ่งแปด
เลขหมุนครับ
อันนี้บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
ครับ
ล่างนะพ่อโตเดียว
ตัวเดียว
ครับ โตไหนพ่อ
เจ็ดโอ้ยห้าเจ็ดสี่
ล่างไหมพ่อ
ข้างล่างแปดแปดครับ
แปดแปดโตเดียวนะครับ
ครับ
ล่างแปดแปดนะครับผมอ้าวสำหรับ
ขอโชคดี
ครับ
มีโชคลาภนะครับ
แนวทาง รับร้อยเอ็ด
ครับ
โชคโชคขึ้นมา
พ่อเทียมขอให้ทุกคนทุกท่าน
โชคดีทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม.